สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC ในคลิปนี้นะครับผมได้มีโอกาสนะฮะรีวิวนะครับอย่างตัวละคร NFT อย่างบาวจระเข้นะครับพอดีเพื่อนผมเนาะเปิดได้มาแล้วปั้น9ดาว max นะฮะซึ่งผมอะตกใจนะครับว่าเฮ้ยเลือดมันเยอะมากเลยนะครับก็เลยอยากจะนำมารีวิวให้ทุกคนได้เห็นกันนะฮะซึ่งจากเบื้องต้นเนาะทุกคนน่าจะได้เห็นเนาะว่าเลือดของตัวบอสจระเข้เนี่ยนะหรือใครจะเรียกว่าบอสแสงนะครับง่ายๆเนาะบอสแสงบอสเข้แสงอันนี้แล้วแต่เลย เลือดเกือบ350ล้านอ่ะคือมันเยอะมากนะฮะผมเลยอยาก test ว่าเฮ้ยเลือดเยอะแล้วตัวจะอึดจริงหรือเปล่านะครับและในคลิปนี้ผมจะมีการนำตัวนี้ไปทดสอบกับ Ranger ไมกี้ตัวใหม่ล่าสุดเดือนนี้ด้วยว่าใครจะลดถังแล้วกันเดี๋ยวไปดูกันครับไป นี่ครับสู้กับไมกี้9ดาว max ครับจังหวะนี้ยังไง ศึกนี้ใครจะเป็นรถถังเบอร์หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูอย่างตัวละครบอสเคกันนะฮะว่าเฮ้ยใส่อะไรไปบ้างถึงมีเลือดเกือบ350ล้านนะฮะก็ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นอย่างคอนเลียวนาร์ดนะฮะที่มีพลังชีวิตถึง2จุดนะ พลังชีวิต 444 แล้วก็ออฟ4เป็นพลังชีวิตอีก390แล้วก็จะมีอัตราใช้ skill บวกกับต้าน skill นะครับมาให้ ส่วนชิ้นที่2ก็เป็นรองเท้าเลียวนาร์ดที่มีพลังชีวิต 444 ก็รวมเป็นพลังชีวิต3จุดแน่นๆโอ้โหว่าเลือดเยอะมากอะนะแล้วก็เป็นหลบต้านนะครับอย่างละ50แล้วก็เป็นลดแร่17นะฮะส่วนช่องท้ายก็เป็นเข็มขัดอมตะลดแร่เยอะๆเนาะเพราะว่า Ranger NFT แร่เยอะมากนะฮะเดี๋ยวเรามาดู skill กัน skill แรกนะครับเปลี่ยนจากโจมตีปกติเป็นโจมตีพื้นที่10วิเนาะเพิ่มพลังโจมตี 300% เพิ่มการต้านทักษะก็จะอารมณ์คล้ายๆกับตัวละครเก่าเนาะแต่มันจะมี damage ที่แรงขึ้นนะมีการปรับเล็กน้อยแล้วก็ปรับเรื่องความสามารถเป็นร่างโคลนกับตัดแร่เอ้ยใครเล่นทีมตัดแร่นี่น่าสนใจนะ skill 2นะครับก็จะยกเลิกภาวะอมตะศัตรูนะครับต่อเนื่อง3วินะครับแล้วก็สร้างความเสียหายถึง 4,000% และโจมตีกระเด็นถอยหลังนะไปเดี๋ยวผมลองไปเล่นดูหน่อยดีว่าเฮ้ยเป็นยังไงผมน่าจะยังไม่เคยรีวิว NFT ตัวนี้เลยเนาะก็อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงนะฮะเพราะว่าเปิดไม่ได้อะผมเล่น เกือบ 7-8 ID นะเล่นตั้งแต่ NFT ตัวแรกมาก็คือบาวไฟอะเนาะ ไม่ได้เลยครับตั้งแต่บาวแสงอะ ออกมาเรื่อยๆ NFT ไม่ได้ Baby Soda ไม่ได้นะฮะตัวนู้นตัวนี้ไม่ได้ <laughs> เปิดไม่ได้เลยนะครับก็โอ้โหไม่มีดวงจริงๆนะครับอ่ะมาเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับผมก็ยังไม่เคยเล่นเลยโอ้ก็จะเป็นเดินคล้ายๆกับตัว จระเข้เลยอะเนาะแต่แค่มันเป็นร่างทองที่มันเท่ไงนี่ครับแปรงฟันแล้ว ยังไงเรียบร้อยค่ะก็ damage ไม่ได้หนักนะแต่ก็จะมี damage ที่โจมตีกระเด็นนะฮะแล้วก็ยิงธรรมดาก็ตลกดีเนาะ กระโดดนะฮะยิงบอสจระเข้แปรงฟันแล้วได้ buff ครับ ยิงไหมโอ้แต่ขึ้นพลาดครับผมนะ อ่ะโอเคประมาณนี้เนาะสำหรับตัวละครเดี๋ยวผมพาตัวบอสจระเข้เนี่ยไป ทดสอบความอึดนะฮะในด่าน 444 กันหน่อยนะเพราะว่าด่าน 444 เนี่ย มอนนะฮะ monster เนี่ยโจมตีค่อนข้างที่จะแรงนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถมา test ความถึกได้นะว่าถึกขนาดไหนนะอ่ะ นี่ครับ แปรงฟันมาแล้ว โอ้โห อันนี้เรามองกันในเรื่องความถึกนะผมว่าถึกอยู่นะเนี่ยยืนได้ต้องนานครับปล่อยมาตัวเดียวเองอะ ยืนได้นานนะปล่อยมาตัวเดียวเองนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็เหมือนเพิ่งจะ กระเด็นถอยหลังนะฮะโอ้โห อึดมากครับอันนี้ปล่อยมาตัวเดียวครับยืนได้นานมากครับตอนนี้ติดใบฮะ อุ้ยตกใจเหมือนกันนะเนี่ยยืนได้นานมากเลยอ่ะคือเมื่อกี้นะครับเหมือนจะไม่ตายเนาะแต่เหมือน ranger แบบกระเด็นแล้วแบบ monster ไปตีป้อมอ่ะเดี๋ยวมา test ด่านยากด่านยากเนี่ย นี่ครับไป นี่ฮะ แปรงฟันมา โอเค นี่ครับเอ้ยถ้าโอ้ยด่านนี้ก็ถึกนะไม่ตายนะโดนด่านนี้ไม่ตายก็ถึกแล้วนะครับ ผมว่าถึกนะครับ โดน Ranger ด่านนี้ไม่ตายผมว่าถึกแล้วนะครับสำหรับบอสจระเข้นะ นี่ครับ อุ้ยถึกมากเลยนะถึกเนาะแต่ก็โดน damage คีอยู่แต่แบบไม่ตายอ่ะเนี่ย เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะทำไปเล่นไปนะครับไปเดี๋ยวผมพาตัวบอสจระเข้เนี่ยไป 1-1 กันหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะเก็บแมตช์ไว้ให้นะครับก็คือไมกี้9ดาวแม็กที่ผมเพิ่งปั้นเดี๋ยวเจอกับบอสจระเข้ดูซิว่าใครจะถึกกว่ากันนะฮะแล้วก็ ผมขอ test นะครับในเรื่องรับ damage ของแสงมืดหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงไปครับมาที่ตัวละครแรกเลยนะครับก็จะเป็นทางด้านบาวร็อกนะฮะ บาวร็อก9ดาวแม็กนะครับผมจะเอาตัวแท้งมายืนก็คือจะเป็นทางด้านปราวอัศวินนั่นเองนะฮะมาเป็นตัวยืนเดี๋ยวมาดูกันว่าการรับ damage บาวร็อกจะเป็นยังไงนะฮะ โอ้ย ตอนนี้โดนดันหน้าป้อมครับเพราะว่าบราวอัศวินผลักครับ โอ้โหแต่ถึกเหมือนกันนะเดี๋ยวขอพัดไปก่อน ขอพัดไปก่อนครับ บอสจระเข้นี่ก็มีร่างโคลนนะเมื่อกี้ออกมา2นะฮะ เดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อนขอสร้างกองทัพก่อนสักครู่ นี่ครับ อ่ะโอเคนะ ในเรื่องของความถึกก็ถึกอ่ะผมว่าถึกอยู่นะ ก็ยื้อได้นานอ่ะนะยื้อได้นานอยู่ครับ โอเคนะ เฮ้ยโอ้โห ได้อยู่นะแต่สุดท้ายก็ไม่น่าไหวอ่ะนะฮะ แต่ปล่อยออกมาตัวหนึ่งนะครับรับ damage แบบโอ้โหบาวร็อกได้นานมากอ่ะนะ เนี่ยโอ้โหแบบ โหนานอยู่อ่ะยื้อนานอ่ะนะครับ โอเคนะฮะก็เรียบร้อยนะฮะก็ถือว่า ยื้อได้นานนะยื้อได้นานเหมือนกันนะฮะบาวร็อกนี่แบบ เป็นกองทัพเลยอ่ะคือโดนบราวอัศวินผลักด้วยไงเลยไม่ได้ดันนะฮะเดี๋ยวไป Ranger ตัวต่อไปเลยครับไป Ranger ตัวต่อไปนะครับจะเป็นทางด้านชิงเอโอ9ดาว max เป็น damage ธาตุไม้นะฮะที่ผมว่ายังใช้งานดีอยู่แต่ใครที่มีตัวละคร damage ไม้อย่างรูเดียสก็อาจจะสุดกว่าชิงเอโอผมเนาะอ่ะโอเคนะ โอ้ยนะครับโดนโอลิเวอร์นะคะชกนะฮะแต่ผมไม่ได้ใส่ damage ให้บอสจระเข้ด้วยเนาะก็อันนี้ให้ดูในเรื่องความถึกแล้วกัน ในเรื่องการสร้าง damage นี่อาจจะไม่เห็นนะ นี่ครับเริ่มมาเป็นกองทัพก็จะเห็นได้นะว่าชิงเอโอนี่ก็ ถือว่ายิงลำบากอะถ้าถามผมอะ ก็ยิงไม่ตายอะใช้คำนี้ดีกว่านะครับ ยิงลำบากใช้คำว่ายิงลำบากเลยดีกว่า แต่โอลิเวอร์ก็เหมือนจะ สร้างกองทัพนะครับเพื่อที่จะผลักนะครับให้ บอสจระเข้ผมกระเด็นติดป้อมนะฮะ นี่ครับเฮ้ยแต่ก็เห็นนะว่า damage ของ บอสจระเข้ก็ไปถึงชิงเอโอะนะครับเพราะว่าชิงเอโอะผมก็นอนลงเรื่อยๆอ่ะ <laughs> ไม่แน่นะยื้อไปยื้อมาชิงเอโอะเราอาจจะเป็นฝ่ายชนะก็ได้นะครับ นี่ฮะ เริ่มนะฮะบอสจระเข้เราเริ่มสร้างกองทัพแหละ โอ้โหแต่สุดท้ายก็ไม่ไหวนะเรียบร้อยนะฮะก็อันนี้ให้ดูในเรื่องความถึกเนาะให้ดูในเรื่องความถึกว่าเป็นยังไงก็จะประมาณนี้ถามว่าถึกไหมผมว่าถึกนะเดี๋ยวผมจะเอาลองเอาตัว damage เนี่ยติดไปด้วยนะครับบวกกะให้เขามีตัวยืนให้บาวจระเข้เป็นตัวยืนเนี่ยผลจะเป็นยังไงไปดูกันเนาะไปผมก็ได้ใส่ตัว damage มา2ตัวนะครับแล้วก็เป็นตัวบอสนะครับบอสจระเข้ผมจะนำมาแทงดูนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าถ้าเจอเนี่ย เป็นยังไงนะครับในการรับ damage tank ให้กับทีมเนี่ยนะอันนี้ผมเอาบราวยมทูตมา เล่นคู่กับบากินะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอ้โห เริ่มไม่มีแร่ปล่อย <laughs> เริ่มไม่มีแร่ปล่อยนะ อ่ะ ยังไง โอ้เรียบร้อยนะฮะในเรื่องของเกียร์ด้วยเนาะก็ต้องพูดตามตรงว่าเกียร์อาจจะยังไม่สุดนะเกียร์อาจจะยังไม่สุดผมอาจจะ ไปเจอตัวที่ตึงหน่อยนะฮะแต่ให้เห็นนะในเรื่องของความถึกนะครับว่า ถึกมากนะครับในการรับ damage บาวร็อกอะไรพวกนี้ค่อนข้างถึกนะครับแต่มันก็ตามเกียร์เนาะถ้าเราเจอเกียร์ตึงเกินมันก็ไม่ไหวนะฮะมันก็ต้องมีเกียร์ไปสู้กับเขาด้วยอ่ะไปเดี๋ยวผมพาบอสจระเข้ไป 1-1 กับไมกี้9ดาวแม็กลองพิมพ์คอมเมนต์หน่อยว่าใครจะชนะไปครับผมก็ได้มีการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์เล็กน้อยเนาะเพื่อให้มันมีความแบบทัดเทียมกับ <laughs> ไมกี้9ดาวแม็กหน่อยนะฮะอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะโอ้โห <laughs> ก็ คือไมกี้เนาะโอ้โหจำนวนตัวไม่ไหวจริงๆนะฮะอ่ะหลังจากจบแมตช์นี้เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับเกียร์ให้ดูกันนะฮะว่าผมปรับเกียร์อะไรมานะฮะ นี่ครับสู้กับไมกี้9ดาวแม็กครับจังหวะนี้ ยังไง ศึกนี้ใครจะเป็นรถถังเบอร์หนึ่ง <laughs> นะครับ มา คือเลือดแบบอึดมากอะผมบอกเลยเอากันไม่ลงแน่นอนนะฮะ แต่บอสจระเข้เนี่ยเขาจะมีทางด้าน damage กระเด็นที่อาจจะพลิกเกมชนะไมกี้ก็เป็นไปได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับไมกี้ก็อยู่หน้าป้อมดันบอสจระเข้ไม่ได้ครับบอสจระเข้ก็เหมือนที่จะ โอ้โหต่างคนต่างไม่มี damage เนาะ ก็จะยากหน่อยนะแต่ผมแอบคิดไงว่า พอบอสจระเข้เนี่ยสร้างกองทัพไปเรื่อยๆนะครับมันจะมี damage กระเด็นที่แบบกระเด็นไมกี้ติดป้อมไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โหนะตอนนี้เหมือนคอมผมจะเริ่มค้างแล้วผมจะพยายามเล่นนะจนกว่าคอมจะค้าง เหมือน ผล ออกแล้วนะครับสุดท้ายไมกี้ชนะบวกกับคอมผมค้างไว้ด้วย ก็ประมาณนี้นะฮะให้ดูกันก็ อันนี้ต้องพูดตามตรงว่าผมไม่สามารถ หาเกียร์นะครับที่แบบมันทัดเทียมนะครับกับการทดสอบใน ID หลักกับ ID Sponsor เนาะที่ผมมาไปตีอ่ะมันจะมีอ่ะอย่างถ้าบอสจระเข้มีโดนแน่นอนอาจจะเก่งกว่านี้ไหม skill กระเด็นอาจจะแม่นกว่านี้ไหมมันก็สามารถคิดไปได้นะครับแต่อันนี้ผมเล่นให้ดูในมุมแบบเกียร์ประมาณนี้ซึ่ง ผมมีการปรับเกียร์ให้มีการปล่อยตัวไวเพิ่มขึ้น 30 เปอร์เพราะอะไรถ้าผมไม่ปรับมาไปเอาเน้นเลือด350ล้านเนี่ยผมมองว่ามันปล่อยตัวช้าไม่ทันไมกี้หรอกไมกี้กินหมดแหละนะครับแล้วไมกี้มี buff เดือนอีกปล่อยตัวเร็วเกินนะฮะก็ มาทดสอบให้ดูนะครับอย่างบอสจระเข้นี่ก็น่าสนใจเดี๋ยวลองไปเล่น PVP ว่าเป็นยังไงไปครับผมก็ได้จัดทีมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูใน PVP กันว่าตัวบอสจระเข้เนี่ย เป็นยังไงครับเล่นใน PVP นะ ก็ เรียกได้ว่าความถึกอ่ะคือมันถึกมากอ่ะนะแต่ในเรื่อง damage ผมอาจจะวัดไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้เน้นไปทาง damage เนาะก็เน้นเลือดใส่ให้ไปเดี๋ยวลองมาเล่น PVP โดยจริงว่าเล่น PVP เนี่ยจะยืนได้หรือเปล่านะเอามาเจอบอสจระเข้แบบ ร่างปกตินะครับไม่ใช่ NFT ด้วยเดี๋ยวไปวัดกับเขาหน่อยไป บอสจระเข้นะครับ NFT 9 ดาว max เจอกับบอสจระเข้ ธาตุปกตินะครับมาดูดิว่าจะเป็นยังไงฮะ ก็จะเห็นได้นะครับว่าบอสจระเข้เราก็จะยืนอยู่ตรงนี้เนาะ ก็ไม่ ก็ยืนอึดอะถ้าถามในมุมผมว่าอึดนะ ยืนอึดเลยอะไม่แย่ครับ แล้วก็นี่เอาพรรคพวกมาเล่นครับ คล้ายๆตัวว่องไวเนาะระยะยืนก็อยู่พวกฟิตกับตัว อะไรยามาโตะใช่ไหมระยะยืนซึ่งเป็นตัวสายพลังที่ไม่ได้ยืนหน้าป้อมเนาะ ก็ถือว่า เฮ้ยแต่บอสจระเข้เขาก็เล่นกันเยอะเนาะอ่ะ เดี๋ยวหาทีมหน่อยครับ นี่ทีมนี้ไปเดี๋ยวเราปล่อยบอสจระเข้ตัวเดียวนี้จะไหวหรือเปล่านะครับ ไปนี่ฮะติดร่างโคลนด้วย โอ้โหนี่ฮะ เจอตัวยุคเก่าสมัยเกมเปิดช่วงกี่ปีไม่รู้นะฮะ แต่เป็นตัวยุคเก่าที่แบบ มีแต่คนอยากได้นะตอนนั้นน่ะ จอมโจรคิดอย่างเงี้ยนะไอตัวเสื้อไอหัวเหลืองอ่ะนะเลปะจำไม่ได้นะครับ นี่ฮะ NFT ครับผมบอสจระเข้เดี๋ยวกดคูณ2ไปหน่อยละกัน นี่ครับนี่ฮะมาแล้วบอสจระเข้เรา ดึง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 มาแล้ว โอ้เรียบร้อยครับโดนสตันครับจังหวะนี้ จังหวะนี้โดนสตันครับ นี่ครับ มา นี่สร้างกองทัพมาแล้วยังไง นี่ครับ โอ้ยแต่มันเท่นะ คืออันนี้พูดในมุมของเรื่องการเล่นนะแล้วก็เรื่องของแบบ ความอึดเนาะการใช้งานของตัวนี้ สำหรับผมนะ ใครได้มาเนี่ยถามว่าอ่ะมันส่วนน้อยเนาะมันประมาณ500ตัวในเซิร์ฟอะนะ สำหรับผมอะ รวมซื้อน่าจะ550ไหมถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าตัวบอส NFT จระเข้เนี่ย ในเรื่อง damage ผมว่ามันไม่เด่นอะนะสำหรับผมผมอาจจะ ยังลองไม่หมดนะแต่จากที่ผมลองดูจากการเล่นนะก็คือมีความถึกค่อนข้างสูงแต่สิ่งที่ต้องแบกรับก็คือจะเป็นของเรื่องแร่ธาตุซึ่งถ้าเป็น ID แบบไม่ได้สายเติมหนักๆหรือแบบไม่ได้เป็นแบบ คนที่มีเกียร์ระดับ support นะอย่างลดแร่3จุดอย่างเงี้ยตึงๆเกียร์ตึงๆลดแร่ตึงๆก็อาจจะเล่นตัวนี้ลำบากอาจจะเก็บไว้140ก่อนไม่ก็อาจจะเล่นแค่ hyper max ก่อนนะฮะถ้าขึ้น9ดาว max เนี่ยอาจจะต้องแบบ มีอุปกรณ์ช่วยนิดนึงไม่งั้นมันจะแบกแร่นะครับแต่ถ้านำไปเล่นใน PVP เนี่ยผมมองว่าเล่นได้นะครับสำหรับตัวละครเนี่ยเล่นได้ดีเลยนะฮะก็เห็นแล้วนะครับในเรื่องของความถึกแล้วก็จะมี damage นะครับที่จะโจมตีกระเด็นนะฮะซึ่งเป็นตัวแท้งแหละเนาะไม่ใช่ตัว damage หลักก็เป็นยืนให้ได้นะตัวแท้งเนี่ยยืนให้ได้เนี่ยผมชอบเลยอย่างไมกี้เนี่ยแท้งต้องยืนได้นะฮะก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับก็ไม่รู้อะนะครับในความคิดของทุกคนเป็นยังไงสำหรับบอสจระเข้เก่งไม่เก่งนะตัว NFT เนี่ยลองคอมเมนต์บอกไว้หน่อยไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ